ต่อกันที่ทางด้านของบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับซึ่งก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับเตือนไปยังเหล่าอำมาตย์และผู้ดีทั้งหลายนะครับว่าอย่าเอาชื่อเสียงเกียรติภูมิของประเทศมาทำลายทิ้งซึ่งที่ประเทศชาติวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ครับก็เป็นเพราะพวกผู้ดีเสียงข้างน้อยอยากจัดตั้งรัฐบาลครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงเช้าวันนี้โดยระบุว่าประเทศไทยที่วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะผู้ดีเสียงข้างน้อยอยากจัดตั้งรัฐบาลแค่นี้เองจริงๆบุตรชายพันตำรวจโททักษิณอธิบายนะครับว่าผู้ดีเหล่านี้ได้รับธงมาว่าต้องไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งตามปกติโดยเด็ดขาดเนื่องจากปริมาณผู้ดีเมื่อเทียบกับประชากรทั้งประเทศเกือบเจ็ดสิบล้านคนกลุ่มคนที่พวกเขาสบประมาทว่าเป็นไพร่ดันมีจำนวนมากกว่าผู้ดีอยู่หลายเท่าตัว ดังนั้นถ้าใช้ระบบหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเมื่อไหร่หนึ่งอภิสิทธิ์ชนก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งไพร่ พรรคผู้ดีที่อุ้มชูด้วยระบบอำมาตย์อุปถัมภ์กันมานานก็จะต้องพ่ายแพ้การเลือกตั้งไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล นายพานทองแท้ระบุอีกนะครับว่าพรรคการเมืองที่ใช้นโยบายอุ้มคนรวยไม่ช่วยคนจนได้รับการสนับสนุนจากอำมาตย์มาโดยตลอดแต่ในช่วงสิบกว่าปีมานี้กลับต้องมาพ่ายแพ้ต่อพรรคการเมืองที่ใช้นโยบายช่วยเหลือคนยากคนจนอย่างหมดรูปไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคจำนำข้าวรถไฟความเร็วสูงและนโยบายทั้งหลายแหล่ที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ซึ่งนโยบายเหล่านี้ล้วนเป็นที่แสลงใจพวกผู้ดีในระบอบอำมาตย์อุปถัมภ์รวมไปถึงพรรคการเมืองตรงข้ามเป็นยิ่งนัก แผนการเดิมที่คิดเอาไว้ครับก็คือขจัดทักษิณได้อำมาตย์ก็จะรักษาอำนาจได้เหมือนเดิมซึ่งปฏิวัติก็แล้วยุบพรรคก็แล้วเอาโทษก็แล้วครอบครัวลูกเมียโดนคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเดือดร้อนกันทั่วหน้าแต่ถึงเวลาเลือกตั้งทีไรจะยุบไปกี่พรรคทักษิณสนับสนุนพรรคใหม่พรรคนั้นก็จะชนะราบคาบทุกทีไปจึงต้องมีการปรับรูปขบวนทัพกันใหม่ครับ ครั้งนี้ทั้งองคาพยพของอำมาตย์ออกมาเปิดหน้าชกมีส่วนร่วมในการรักษาอำนาจของพวกตัวเองกันเกือบหมดแล้วใช้ทั้งธงชาติแอบอ้างสถาบันเอามาใช้ประหัตประหารกันทางการเมืองอย่างไม่กลัวนรกจะกินกระบาลกันเลย นายพานทองแท้สรุปว่าคำว่าประชาธิปไตยของคนพวกนี้เป็นเพียงคำพูดหลอกสลิ่มแต่ในเนื้อแท้ก็คืออำมาตยาธิปไตยล้วนๆผู้ดีคนไหนองค์กรอะไรใครจะเอียงใครจะเข้าข้างอำมาตย์ยืนฝั่งตรงข้ามประชาธิปไตยอย่างไรเห็นกันได้อย่างจะจะชัดๆในสมัยนี้ ที่ประเทศชาติไปไม่รอดคนที่รักประชาธิปไตยคงไม่มีใครจะยอมได้จะเป็นคนดีสีประเทศใหญ่โตมาจากไหนหากไม่ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งก็ไม่มีวันได้รับการยอมรับทั้งจากประชาชนชาวไทยและไม่ได้รับการยอมรับบนเวทีโลกอย่างเด็ดขาดครับ อย่าเอาชื่อเสียงเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศไทยมาทำลายทิ้งเพราะต้องการเอาชนะทางการเมืองเลยครับอำมาตย์และคนรักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายและคำว่าอำมาตย์นี่คนชื่อนิพิษห้ามคิดชั่วนะครับ